สาม สองหนึ่ง kick off แล้วก็จังหวะนี้ครับป้าทักทายมาครับ
เสียงครับ
วันนี้ครับเรารับหน้าที่ดำเนินการภาคบรรยายเกมกันทางด้านของเสียด้านว่ายังไงย้ายมาตรงนี้แล้วก็
แล้วก็
ผู้สินเป่า
ฟอ
สวัสดี สามพันสามร้อย คนดูครับ
พึบพึบ
เสียด้านใส่ขวา
อ้อ
ยังอยู่
อารับแล้วก็ต่อแล้วสกอร์
เรียบ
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 เรียบ วชิรวิทย์วชิรวิทย์ยอยกมาที่ด้านของเอกจิ๋วว่าไงจังหวะนี้จะเอกจิ๋วมองซ้ายมองขวาแทงกลับมาให้กับสมแล้วก็สมชายแล้วก็ลูกนี้เรียบไทยถาวรขยับมานี่เจ้าโอเจ้าโอเจ้าโอแล้วลูกนี้เดชเดชแสงแสงแล้วลูกนี้เรียบ เรียบ หลุดโอ้อาจารย์คิวณัฐวุฒิว่าไงจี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 มาจีจีจีมายังไม่มาพอใช้แล้วจังหวะนี้บริษัทเป้า
ฟอ
เสียแล้ว
แล้วก็รับกิฟต์เชอร์ไปหนึ่งใบครับมาสับ
เปียประคมพอใจเปียประคมย้ายยกขึ้นมาทางฝั่งซ้ายอาระวะอาระเวยตีบอลขึ้นมาขยับมาที่ท่านเนแสงทองท่านเนแสงทองจัดเหมาเสียหน้าแล้วก็ลูกนี้เรียบเรียบ
Ready we go Ready go Ready we go Ready go แล้วเป็นทางด้านของทีมงาน
อาหลิวว่าไงยกขึ้นมามาท่านของทีละทีละธนาตาครับทีละธนาครับเจ้า go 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 แล้วก็
ยังอยู่ครับขึ้นมากระต่อครับออกมาทางด้านฝั่งขวาครับใส่ขวามาตรงนี้เอาละเริ่มเกมกันต่อครับตั้งเกมกันใหม่ครับสวัสดีท่านผู้ชมในไลฟ์สดกันด้วยอ่ะ
ครับผมครับมาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับในครึ่งเวลาหลังครับขยับมาใหม่ครับอัตพลว่ากันแล้วใส่ซ้าย
เรียบ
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 โร
เปลี่ยนถ่ายมาใหม่ครับส่งอาจารย์คิวลงมาเอาละวะละเวยย้ายเข้ามาตรงกลางทีรัตนาตาคำแล้วก็ลูกนี้ถูกตัดออกมานี่แหละครับภูเบศตัวมาภูแล้วก็ภูเบศภูเบศว่าไงจังหวะนี้ภูเบศอ้าวแล้วโอเคใจเย็นครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอเคโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากฮะ
เฮ้ยอย่างน้อยตุงตุงแรกมาก่อนเฮ้ยแล้วก็ลูกนี้คือกลับมาขยับมาใหม่แล้วพุทธศิลป์เป้าเป้า
ฟ้า
พอพอพร้อมแล้ว
ไปกันต่อ
เริ่มเกมมาต่อขยับมาใหม่ครับยกบอลมาจังหวะนี้ครับว่าไงครับแล้วลูกนี้พุทธศิลป์เป้าเป้า
ฟ้า ขึ้นมากันต่อครับออกมาตรงนี้ทางด้านของสมแล้วก็สมใจว่ายังไงครับสุดท้ายผู้เสียเป่าฟ้า
ฟอ
ฟ้า
ฟอ
เสียแล้
ฟอ
ว
ไปต่อตั้งเกมมาใหม่เอาระวะเฮ้ยบางเราบางเจริญบางเราบางเจริญนี่แหละครับสำหรับธนาของบางเจริญมองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายแล้วทีรัตดาแล้วพุทธศิลป์เป้า
หมด
หมด
เว
เว
ลา
ลา
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีม
ทั้งสองที โอ้โห
สำหรับวันนี้ครับรายการศึกฟุตบอลน้ำแพร่
ครับผม
โอเพ่นครับครั้งที่สาม วันนี้ครับเกมจบลงแล้ว
ครับ
สำหรับเกมการแข่งขันในครั้งนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าเกมจบ
โต
ทุกอย่างจบ
จบ
เก็บตก จบ
จบแล้วค่ะและเป็นทางด้านของทีมงานไทยถาวรรุ่งโรจน์ครับคว้าแชมป์แบบไม่เสียประตูสักลูกเลยครับโอ้โห
แล้วจ้า โอ
นี่ครับโอ้โห
้ คลีนชีทครับ
โอ้โห ขอบคุณมาก
โอ้โหเอาละฮะแม่ต้องบอกว่า
โอ้โห เก็บคิมชิดได้ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
ครับผม
สองสัปดาห์
สี่แสน
สี่แสนบาท
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับพี่เอกโทรุครับโอ้โห
แล้ววันนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับ
สุดยอดครับ โอ้โห
ทางคณะผู้ตัดสินครับที่ ตัดสินให้เราตั้งแต่คู่แรก
ครับผม
จนถึงคู่สุดท้าย
ครับ
นะวันนี้ครับขอขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเสี่ยเอ็ม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเสี่ยดำด้วย
ครับผม
ทีมงานน้ำแพร่ทุกทุกท่าน
ครับ
นะฮะวันนี้การแข่งขันจบลงแล้ว
ครับ
ฮะก็ยินดีกับผู้ชนะ
ครับผม
และเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วย
ครับโอ้โห
สำหรับเกมการแข่งขันกันวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ครับท่านนายก